เอาไหม
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากินข้าวนำกัน
มากินข้าว
กินข้าวกับหยังทิพย์
มีปลาทูเค็ม
แต่หังบ่เค็ม
มีผัดผักบุ้ง ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ ของแซ่บเหลือหลาย บ่ไปเก็บผักกาดปูมากิน คนกินแต่ผักกาดหญ้า เขากินผักกาดปู เสียงจนฟ้อน เสียงกระรอกกระแต
รอบ สามสอง
ได้ยินบ่เสียงพี่น้องเอ๋ย อยู่นี่ท่ามกลางธรรมชาติ
นี่กระรอกพี่น้อง
บอกหยังเข้าใจคนยากเนาะ บอกให้แบ่งกินข้าวเย็นให้มันหมดก่อน ยัง ใครเราก็คือบ่บอก มากินข้าวเช้า แล้วเที่ยง มากินข้าวเย็น
จะเข้าเย็นอีกอะ
ให้เขากิน ไม่ใช่ข้าวเย็น ปาก เฮ็ดแบบเบอร์ซิ
ก็ดีแล้ว
เนี่ย ของโปรด ของโปรดคุณลุง ตำเจียวปู น้ำปู
เป็นไข้หัวใจแล้ว
หาหนูมาขั่วกินแต่สูเฮา
หนูก็บ่ยากเด้อ
เอาหนูมาเมื่อคืนนี่เดี๋ยวลุง ก็บ่กิน
หนูมันกินบ่แซ่บ ต้องหนูบ้าน หนูเขาเอิ้นหนูจ๋า หนูปากแดง
หนูคาเฟ่
หนูคาเฟ่ มันต้องกินหนูแบบน้ำปลา น้ำเขา
โอ้ย ขนาดบ่แซ่บเลยนะ
ไอ้หัวหน้า
ใส่หลวบใส่ด้วย
ฝันได้ ฝันดีวะ คลิปนี้สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่ซื้อนะพี่น้องครับ ว่าผู้ใดได้เลขตัวใดซื่อ
แม่รถคันเขียว
น้ำฝนได้ตัวไหน
เบิ่งให้ทัน
เพื่อสิมาเบิ่งทันเห็นสั่น เพิ่นยามมันแล้ว งวดความมันถืก 03 เพิ่นเฮ็ดมือสั่น หันมาให้เห็นไหน มันฝันวางได
ไม่ฝัน
หัวหน้า กูอยากได้ตัวใด
เขียวอยู่
รถอีเขียว งวดก้อนกับบอกรถอีเขียวกัน รถอีเขียวทะเบียนตอนนี้คือ 1824 24บ่ ไอ้ 24
ถ้าพอออก มาหาที่อยากรถมาเก็บเงิน
พี่น้องครับงวดนี้ทิศยักษ์ได้ 24เด้อเป็นหยังคือได้ 24คือคิดว่ามันสิออกตัวนั้นคือฝันเจียว
ว่ามันเกี่ยวกัน
โอ้ยเนาะ
คิดว่า
คิดว่ามันสิออกตัวนั้น พี่น้องครับผมถือโอกาส
นอนคิดว่า
บอก หวยพี่น้องเด้อครับเด้อ
เนี่ย
งวดนี้ แต่ว่าเดี๋ยวแป
คือ บ่ไปขนมันซอยเขา
ลหลักฐานมาเกินครับพี่น้องเดี๋ยวสิแปลหลักฐานมาให้เบิ่งเกิน
มาแล้วเนี่ย
ขนมันขึ้นรถนะ มือนี้มือเขาจะไปขายมึงจักสิ
เออช่วยขอจ้ะ มาได้เด้
มือเขาขุดมึงก็อย่าไปตัว มือเขาจะขายมึงก็ไป
อย่างน้อยมื้อนี้มึงเขาก็ให้100อยู่เด้ อยู่ไปอยู่บ้านไม่ได้จักบาทเด้
เมื่อแล้วบอแล้ว100ค่าตั๋วแพง เอา30 บาท
ว่าจะนั่งหารถเนาะ
มึงขนขึ้นที่แล้วหัวมันก็ได้แล้ว
เขาตัดกิ่งใกล้ๆหันนะ
พี่น้องครับงวดนี้สิให้โชว์พี่น้อง
ไปไหม
แนวทางซื้อ
เฮ็ดไปแล้ว
ลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อบ่ได้สนับสนุนการเล่นการพนัน แต่อย่างใดนะครับหัวหน้ายักษ์เพิ่นว่าคาดว่าเลขสิออก24จากทะเบียนคันของ สายันที่เพิ่นสิขายอยู่10,000นะครับรถคันนี้ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับก่อนคนอื่นเสียเอาก่อน แล้วส่วนน้ำฝนนี่เพิ่นก็ ให้ใบมาแบบนั้นเบิ่งบ่ทันหรอกครับ แต่ว่า
เอซีบงท่านดู
เบิ่งทันก็ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เพิ่นเบิ่งทันก็ดีไปแต่ว่าบัดที่นี่ผมขอฟันตรงตัวนี้นะพี่น้องเด้อครับเลขงวดนี้ครับขอฟันตรงตัวนี้นะครับ อันนี้คือ เลข056ครับพี่น้อง056นี่บ่ได้ซื้อใบหนึ่งนะครับเนี่ย ซื้อ2ใบ เป็นหยังคือซื้อ056ครับ งวดก้อนก็คือพักกันไปบวงสรวงครับ อยู่วัด
เรากลับเพื่อเนาะ
แม่เล็กพาไปกะบวงสรวงได้656แต่ซื้อแล้วมันบ่ใกล้ บัดที่นี้วันนี้ผมฝันครับพี่น้องครับผมฝันว่าโทรศัพท์เครื่องที่ผมกำลังบันทึกเทปอยู่ตอนนี้แหละครับพี่น้องครับมันตกแตกพังหมุนแอกแงกเลย หมายเลขโทรศัพท์อาจารย์คมครับ 7บ่แม่นว่า
เอาแต่ลงท้ายลุง
0971487056 ครับ 7056 ครับ ลงท้ายเบอร์โทรศัพท์ก็บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้เสียไว้ส่ำนี้ละ
เลขจะออกมาแต่ลงท้ายอย่างเดียว
เออ ก็ลงท้ายอย่างเดียว ก็ลงท้ายกับตัวนี้กะของลุงอะ นี่
56 อะ
056
กินเบียร์จักลัง
เอา
ลุงเลี้ยง
พี่น้องครับ ถ้าเลขออกตัวนี้มื้ออื่นกะจังแวะมาหาอาจารย์คมเด้อพี่น้องเด้อครับ อยู่บ้านดงแสนแผง ตำบลคอกช้าง อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคายนะครับ แวะมานะครับ เพราะว่ามันได้หลายเติบอยู่
ฮะ บ่ต้องมาเด้อจ้ะ
<laughs> มานะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย